อู้ อู้ อุ้ยเราช่วยได้2เลยรอบนี้ ช่วยได้5ละทุกคน เอาเลยลูกพี่ ผมรอชุบ 6 7 8 9 10 คน 11 เราสามารถดูคะแนนได้ตรงไหนวะทุกคน อ๋อนี่ไง อุ้ยเราอยู่ที่6ทุกคน โอ้มันข้ามมาถึงนี่เลย เรากำลังจะไปชุบเพื่อนเลยเมื่อกี้ เย่ชนะ ได้ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ โอ้ได้16ได้ที่16โอ้ยสควอตได้ที่4เคลียร์เรเบียสอุ้ยเราได้เบสด้วยสมาเตอร์ เพราะว่าชุบไปเยอะมาก